บอสไม่ถอยอ่ะ
คนจริงเขาเคยถอยที่ไหนไรโง่
เรียบ
เฮียล่างก็แพ้ยับบนก็แพ้ยับ
บนไม่แพ้เว้ยแต่มันโง่มันเข้าคลิปไม่ได้
ไม่แพ้อะไรไฟในเวลสิบสี่
พี่ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ไอ้เข้าคลิปอะมันตีคลิปได้พี่ลอยนี่อยู่แต่มันไม่ตีไม่สู้ไง
เละ
นี่กูด่ากูด่า carry ทีมกูเป็นไงล่ะ เหี้ย
มึงไง carry เฮียไม่ด่าไปอ่ะมึง carry ไม่ใช่เหรอ
เออกูอยู่เลน carry เลย กูตีแรงกว่า
พี่นี่ตายแล้ว
กูตีแรงกว่า เอ็ม เค อ่ะ
กำลังวับบอสกำลังวับกำลังวับ
ดู เอ็มเค ดู เอ็ม เค กูอะไรกูสว่าง
โอ้ยเฮียรัดกูทุกตัวเลยสัตว์เจ๊ก
วิ่งหิวผม
รอจังหวะอยู่ไอ้หนุ่ม
โอเค
บอสควีนมาบอสควีนมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตอนเมื่อกี้ไม่มีกูพีเอตายอ่ะกูบอกเลย
เก่งที่สุดในโลกเลยครับ
ยอด
ไปแม่งคนของประเทศชาติว่ะมึงอะ
สุดบอกเลย
เอาแล้วมึงไม่เข้ากัน ไอ้แม่ย้อย เฮ้ยไอ้เหี้ยมังกี้เห็นตี
มองหน่อยไหมบร
สั่งไว้อยู่
มีดัดไหมน่ะไม่มี
นี่บอด
เออ ซัพพอร์ตที่อะไรไม่ซื้อดงซื้อดัด อย่างโง่ดิ
เพื่อนโดนบอสเพื่อนโดน
เห็นแล้ว เข้าเลย
เก็บห้าเลยว่ะเฮีย
กำลังไปกำลังไป
แต่ได้เอา โอ้ฟงแฟดเหี้ยเยอะแยะหมด
ตัวปลอมมันอ่ะควีนอ่ะ
รู้แต่ว่ามันมีด้วงมาไง เอไม่ออก บี เค บี กูจะรั่วไอ้สัส
ก็มันมีเลเวลไง
กูจะใส่ไงทัน เล่นโคตรโง่เลยกูบอกเลยสัตว์สว่างจัดอ่ะ
หมายถึงมึงอะนะ
อืม
รับที่อะไรเวลสิบเอ็ดนี่
รู้จะทำ
จะล้วงไปไหนวะ
โหดจังวะเหี้ยเอามีดแทงไปด้วยไอ้สัตว์
บี เค บี ด้วยเฮีย
โง่จัด
โอ้โหหาได้ บี เค บี แล้ว
โง่จัดบีเอกู ข้างล่างเพียบ
เฮ้ยฮิวฮิวกูว่าแล้ว
ไม่ทัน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 ไม่ถึง ไม่ถึงเมื่อกี้ไม่ถึง
เฮียนวาร์ปออกง่ายๆโอ้โหทีมกู
ตายทั้งทีม
โคตรมัวเลยวะ
ยังไงก็แพ้ดูทรงแล้ว
ตายไปที่โอราเคิล เออได้เว้ย
ไม่มีไม่มีตันเลยมั้งทีมพี่อ่ะ